พามาชมพริกหลังสวนนะคะ พริกดกๆจ้า กำลังจะแก่แล้วจ้ะกำลังจะแดง เริ่มออกสีส้มๆแล้วนะคะ พริกเราทั้งหมดนี่ปลูกในกระถางนะคะ ปลูกในกระถางค่ะ เป็นพริกปลูกกระถางลอยฟ้า สวยไหมคะ ได้เก็บกินเก็บไอ้นี่แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งก็ขายยกกระถางได้ค่ะ มีลูกค้าสั่งซื้อได้ค่ะ มีลูกค้าสั่งแล้วก็ขาย แล้วก็ไปลงตลาดนะคะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นพริกเหมือนกันค่ะ ก็จะมีพริกพันธุ์ต้นสูงนะคะ ต้นสูงพันธุ์นี้ก็จะเรียกมณีขาวเนาะ แล้วก็จะมีพริกเหมือนกันกับฝั่งทางโน้น เป็นพริกเนี่ยค่ะ บ้านเราเรียกขี้หนูสวนหรือว่าพริกโพนเนาะคะ นี่ค่ะพริกกะเหรี่ยงพริกโพน นี่จ้า ผักเรา มีกะเพราด้วยค่ะ